สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับพบกันอีกไลน์หนึ่งเนาะนะครับไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ <laughs> เนื่องจากว่ารีบร้อนเหลือเกินนะครับเรื่องจากนอกจากจะรีบร้อนแล้วเนี่ยนะครับงานยังรออีกค่อนข้างจะมากมายนะครับที่จะรีบเร่งนะครับทำให้กับ เอฟ ซี นะครับทางโน้นนะครับเป็นเจ้า ยามาฮ่าสปาร์คหนึ่งสามห้านะครับที่กำลังเตรียมนะครับในส่วนของช่วงหน้านะครับเสียก่อนนะครับซึ่งก็หลังจากคุยตรงนี้เสร็จนะ <laughs> ก็คงจะไปลงไม้ลงมือกันนะครับส่วนทางโน้นนะครับส่วนทางโน้นเป็น รถ จี พี เอ็กซ์ จี พี เอ็กซ์ Intelligent หรือเปล่านะครับเอาเอาเป็นว่ารุ่นจำไม่ได้นะครับภาษาภาษามันแปลกๆนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวนะครับจะได้รีบเร่งจัดการนะครับในส่วนของ ช่างเกมนะครับวันนี้ก็มีเรื่องของการทำงานหน้าร้านด้วยนะครับแล้วก็ จะประกอบนะครับในส่วนของ ยามาฮ่าเทียร่าวิบากแปลงเช่นกันนะครับเนาะซึ่งก็กำลังวางแผนนะครับจัดการกันนะครับแล้วในส่วนข้างหลังนะครับวันนี้ก็มี งานของ บุญเฟื่องนะครับกำลังเร่งนะครับจัดแจงนะครับจัดการนะครับที่จะประกอบเครื่องยนต์ต่างๆนะครับเอาล่ะนะครับเมื่อ เมื่อได้โสได้โมกันแล้วเนี่ยนะครับเป็นที่ไปที่มานะครับในการทำคลิปสั้นเนี่ยนะครับหลายท่านถามมาน้าแดงมันไม่เต็มอิ่มจักว่ายังบุ <laughs> เบิ่งแล้วจักมันได้อีหยังนะครับเออไม่รู้ว่าจะได้อะไรว่าอย่างนั้นนะครับ ได้อะไรจากคลิปนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นที่มาของคำถามเนาะที่ไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่า บางทีเรื่องของงานช่างของเราเราท่านๆเนี่ยนะครับ ด้วยความที่คลิปสั้นเขาให้อยู่ประมาณนาทีนะครับหรือไม่ก็นาทีเศษๆเนี่ยนะครับบางทีมันไม่รู้จะเรียบเรียงยังไง แล้วนะครับถ้าสมมุติว่าทำคลิปยาวแล้วไปตัดต่ออ่าไปเขาเรียกว่าไปตัดเวลาก็ไม่ค่อยมีนะครับก็เลยเอาเป็นว่าอ่าเรามาไลฟ์สดกันนะครับสักอ่าสิบนาทียี่สิบนาทีเนาะนะครับพอที่จะเรียบเรียงนะครับแล้วก็อาจจะได้รับรู้รายละเอียดนะครับเพิ่มเติมกันนั่นเองนะครับคันนี้นะครับเป็นวิบากแปลงนะครับที่สร้างขึ้นนะครับทำขึ้นจาก เจ้า ฮอนด้า นะครับ Honda เทน่านะครับเป็นของคุณสัพพลิตนั่นเองนะครับเนาะ ของคุณสัพพลิตเนี่ยนะครับสิ่งที่แตกต่างนะครับจากคันอื่นๆนะครับคุณสัพพลิตมี เรื่องของตะแกรงท้ายนะครับเนาะตะแกรงท้ายซึ่งจะใช้บรรทุก ใช่ครับใช่ จะเป็นที่ เอฟ ซี สั่งมาน่าจะเป็นไรเดอร์ปะ เออเรดเดอร์อ่ะอ่ะโอเค ไรเดอร์ที่รอคิวก็หลายคันเนาะอ่ะ โอเค ของคุณสัพพลิตนะครับด้านท้ายนะครับด้านท้ายบอกเลยนะแดงผมต้องการความแน่นหนาอย่างมากนะเพราะว่าต้องการบรรทุกของนะครับเข้าไร่เข้าสวนด้วยนะครับเนาะในส่วนช่วงหน้านะครับอขอเปลี่ยนแบบทนทานใช้งานหนักๆโหดๆนะครับแล้วก็ในบางครั้งบางคราวเนี่ยผมอยากจะซ่อมเองได้ด้วยนะครับเนาะก็เลยจัดแจงจัดการนะครับของอรุ่นพี่นะครับอย่างเจ้า เอ็น เอส อาร์ นะครับมาร่วมด้วยนะก็มาลงนะครับจัดการนะครับข้างหน้านะครับคุณสัพพลิตนะครับยังสั่งอีกว่า <laughs> ล้อหน้าเนี่ยนะครับขอเป็นขอบสิบแปดหลังเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ดอกยางขอเป็นแบบ ทรงหนามๆโหดๆก็แล้วกันนะว่าอย่างนั้นนะครับจัดไปนะครับเนาะเมื่อจัดไปแล้วเรียบร้อยยังไม่พอนะครับกับสีสันที่จะถูกนะครับบรรจงแต่งแต้มลงกับคันนี้เนี่ยนะครับเนาะก็ เรียกว่าต้องออกแบบไว้ <laughs> ออกแบบไว้ล่วงหน้านะครับทางเจ๊ใหญ่นะครับช่วยๆขีดฉีดเขียนๆว่า ลวดลายเนี่ยนะครับจะเอาลวดลายแบบไหนดีนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทีมช่างของเรานะครับเนาะด้วยการนำนะครับของ ทั้งเกมนะครับทั้งเฟื่องด้วยนะครับบอกลงขันกันเอาล้อสีดำเด้อป๋าว่างั้นนะครับเนาะน้องโชกุนก็เลยบอกว่าซี่เนี่ยขอเป็นแบบลุงๆได้ไหมนะครับก็จัดแจงลงมาเรียบร้อยเนาะนะครับซี่ก็เป็นทรงลุงนะครับเรียกว่าสวยงามนะครับระยิบระยับเลยทีเดียวนะครับเอาละนะครับในเมื่อ ข้างนอกรู้กันหมดแล้วล่ะยังไงก็ดูเป็นวิบากใช่ไหมนะครับขอทราบภายในเครื่องยนต์หน่อยนะครับแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ที่ เป็นวิบากแปลงนะครับของ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนี่ยนะครับเนาะกรณีส่งเป็นรถสองจังหวะมาอย่างนี้เนี่ยนะครับนะก็ขออนุญาตนะครับที่จะทำการอัพซีซีนะครับเนาะอัพซีซีนะครับเพื่อการใช้งานหนักๆโหดๆนะครับขึ้นมานั่นเอง <laughs> ขึ้นมายังไงนะครับนอกจากจะได้ซีซีที่เพิ่มนะครับถึง แล้วแต่ผู้คนนะครับบางท่านนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับน้าแดงก็จะปรับไปที่เครื่องยนต์ขนาดหนึ่งร้อยสิบไปสู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอยู่แล้วนะครับเราดูแล้วนะครับเรื่องของสภาพเครื่องยนต์ภายในนะครับถ้ายังพอที่จะปรับไปได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะทำนะครับแต่ถ้าดูแล้วนะครับโอ้ยสภาพเครื่องมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับน้าแดงผมไม่เอาโหดขนาดนั้นหรอกนะครับก็จะคงสภาพเดิมของเครื่องยนต์ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต่ว่าก็จะมีการ ผ่าเครื่องนะครับแล้วก็ปรับปรุงภายในนะครับเนาะเช่นอย่างที่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับได้ เอารถไปใช้แล้วเนี่ยนะครับเนาะโทรมาขอบคุณมากๆน้าแดงนะครับติดอกติดใจนะครับเนาะซึ่ง ลักษณะนะครับรถพวกนี้ที่เราทำออกไปเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างจะครอบคลุมนั่นเองนะครับ ครอบคลุมยังไงน้าแดงนะครับในวันเวลาที่ ว่างๆวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับอาจจะเข้าป่านะครับเนาะอ่าเข้าป่าหาปลาหากระป๋อม <laughs> ยิงนกไต่หนูนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับบางท่านก็ วันว่างเหมือนกันนะครับทำอะไรนะครับนะนะครับผมถอด ชุดโคมไฟหน้านะครับถอดชุด อุปกรณ์ไฟทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็ขับแข่ง แข่งเล่นๆนะครับกับลูกๆหลานๆว่าอย่างนั้นนะครับเนาะหลายคนก็เรียกว่าสั่งทำไปหลายคันนะครับอืม แต่บางครั้งบางคราวนะครับอ่าในมิติรถนะครับนอกจากมิติรถแล้วก็สัดส่วนรถที่ถูกออกแบบมาเนี่ยนะครับยังสามารถใช้ขี่ซ้อมนะครับเนาะอาจจะโดดไม่ได้นะไม่แนะนำให้โดดนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะพังเหมือน <laughs> ก็เอาเป็นว่า ด้วยมิติรถนะครับที่ถอดแบบออกมาจากรถในแนว ซี อาร์ เอฟ นะครับหรือว่า ดับเบิลยู อาร์ นะครับอ่ามันใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับก็สามารถขับซ้อมนะครับก่อนที่เราจะซื้อรถแข่งจริงๆได้นะครับเนาะซ้อมในสวนเราไม่มีใครว่าหรอกนะครับเนาะหรือ ซ้อมในป่าเรานะครับหรือนะครับอาจจะไปลุยนะครับแนวสันทนาการนะครับกับเพื่อนๆนะครับ ลุยป่าลุยเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง เดี๋ยวนี้ก็ถือว่ามีกลุ่มหลายกลุ่มนะนะครับนี่น้าแดงก็เป็น เอฟ ซี ของหลายๆกลุ่มอยู่นะครับในแนวนี้ในแนวนี้นะครับในแนวลุยนะครับ โอเคคันนี้นะครับรายละเอียดเอาเลยไหมนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยนะครับถูกปรับปรุงนะครับเนาะเรื่องของ ชุดก้านนะครับชุดก้านเนี่ยเนื่องจากของบีดนะครับเนื่องจากของบีดเนี่ยนะครับมีความทนทานที่มากกว่าเทน่านะครับสลักมันสิบหกมิลนะครับสลักสิบหกมิลนะครับหมายถึงสลักลูกสูบนะนะครับลูกสูบก็ใช้ของโนวาแดดได้นะครับเนาะ ในส่วนของฝานะครับปรับปรุงซีซีกันใหม่นะครับสร้างกำลังอัดกันใหม่นะครับเนาะซึ่ง เอาอย่างนี้ดีไหม รายละเอียดเชิงลึกๆจริงๆเนี่ยเราต่อยอดกันที่ในช่วงก่อนสรุปไหมหรือว่าจะเอาวันนี้เลย เอฟ ซี ที่ดูอยู่ขอเสียงหน่อย <laughs> ขอเสียงหน่อย เอาไม่เป็นไรนะครับเนาะเพราะน้าแดงไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับน้าแดงไม่ได้แจ้งล่วงหน้าจริงๆเอาเป็นว่า เรามีนะครับเรามี ทีมงานนะครับที่กำลังนำรถนะครับลงรถ <laughs> ทีมงานขนส่งขั้นเทพของเรานะครับเนาะนำรถเข้ามานะครับเพิ่มเติมได้เรื่อยๆเช่นกันนะครับเนาะ <laughs> มาจากไหนนะครับ คันนี้นะครับนัดหมายน่าจะเมื่อวานนี้เองนะครับมาจากกทมนะครับมาจากทางกทมนะครับ ก็อาจจะมีหลายเขตเนาะน้าแดงก็ขออภัยด้วยนะครับบางทีก็ ไม่รู้จะบอกพิกัดอย่างไรนะครับเนื่องจากตัวเองก็ไม่เข้ากทมนานแล้วนะ <laughs> ไม่เข้านานแล้วนะครับ เมื่อนะครับทำเครื่องนะครับอ่าเครื่องก็ดีแล้วนะครับขับก็มันแล้วรู้แล้วล่ะนะนะครับเห็นน้าแดงบางทีเทสเสียงให้ฟังบ่อยๆเนี่ยนะครับก็เอาเป็นว่านะครับระบบไฟล่ะนะครับอ่าระบบไฟนี่ทำอย่างไรนะครับอ่าระบบไฟนะครับในกรณีอ่าเอาเฉพาะคันนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับของสาบคุณสัมภลิตเนี่ยนะครับ การจุดระเบิดนะครับรถไฟ ระบบไฟจุดระเบิดนะครับก็ใช้เป็นตัวเดิมนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับเนื่องจากว่าให้ทั้งความทนทานนะครับอายุการใช้งานที่ยาวนานแล้วก็การบำรุงรักษาก็ง่ายนะครับก็เป็นแบบระบบจุดระเบิดยังใช้ตัวเดิมก็คือ เอ ซี ซี ดี ไอ นะครับ เอ ซี ซี ดี ไอ นะครับเนาะเดิมติดรถนั่นแหละนะครับระบบเครื่องยนต์นะครับระบบไฟนะครับ ระบบไฟใช้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับปกติแล้วในเรื่องของแบตเนี่ย แบตเตอรี่นะครับถูกวางไว้ใต้เบาะนะครับเหตุผลก็คือเรื่องของ มิติสัดส่วนของรถนะครับน้าแดงต้องการให้ตัววิบากคันนี้เนี่ยนะครับแคล่วคล่องว่องไวนะครับแล้วก็ บำรุงรักษาง่ายนะครับแล้วก็มิดชิดนะครับก็เลยวางตัวแบตเตอรี่เนี้ยนะครับไว้ใต้เบาะให้นะครับเนาะซึ่งเวลา ใช้งานกันจริงๆเนี่ยนะครับหรือว่านานไปนะครับในส่วนของความแข็งแรงตรงแบตวางอยู่เนี่ยนะครับเราก็จะไม่ต้องไปกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับว่าโอ้ ใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับแบตจะหลุดออกมาไหมนะครับอ่าแบตเสื่อมแล้วจะทำยังไงนะครับฉะนั้นเรื่องของระบบไฟนะครับ ระบบของเครื่องยนต์นะครับก็ยังชาร์จเข้าสู่แบตเตอรี่นะครับได้ตลอดเลยนะครับเนาะ เมื่อชาร์จได้เต็มประสิทธิภาพอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับไฟหน้านะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับไฟเบรกไฟแต่นะครับทุกอย่างจึงอยู่ครบนะครับซึ่งได้ข่าวมาว่าสำหรับคันนี้เนี่ยนะครับจะมีการติดตั้งนะครับในส่วนของเรือนไมล์เข้าไปด้วยนะครับเนาะก็ยินดี <laughs> ยินดีนะครับเดี๋ยวน้องๆนะครับทีมงานของเรานะครับก็จะนะครับติดตั้งนะครับเรือนไมล์เป็นอันดับต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ วันนี้กับเมื่อวานนะครับทำในเรื่องของอะไรนะครับเก็บในส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับในส่วนของ ช่วงล่างนะครับเนาะเบรกหน้าเบรกหลังนะครับซึ่ง ตัวเบรกหลังก็ยังคงเป็นเบรกแบบดิสเบรกนะครับซึ่งให้การหยุดนะครับที่มั่นคงหรือว่ารุนแรงได้นะครับส่วนช่วงหน้านะครับก็ใช้เป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับเนาะ มีบางคันมันที่มันมีดัมเบรกด้วยเลยนะมีนะครับเนาะบางคันก็อยากจะได้เป็นดัมเบรกนะครับก็จัดให้นะครับส่วนคันนี้นะครับเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับเรื่องของโครงสร้างนะครับแน่นอนนะครับไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการแข่งขันนะครับแต่บอกได้เลยนะครับกรณีงาน Enduro นะครับอ่าใช้งานในแนว Enduro สายลุยสายโหดสาย ผจญภัยเนี่ยนะครับแนว adventure เนี่ยนะครับบอกได้เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุยโลด <laughs> ลุยโลดมีแห้งครับ <laughs> ลุยเข้าไปนะครับเนาะสบายมากนะครับ สำหรับคันนี้นะครับที่ประทับใจเลยนะครับก็คือเรื่องของ คำสั่งซ่อมเนาะนะครับคำสั่งซ่อมในเรื่องของ การรับน้ำหนักนะครับในส่วนของท้ายนะครับหน้าแดงนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่แกงหลังต้องบรรทุกเบียร์ได้นะสักอย่างน้อยสองลังซ้อนกันว่าอย่างนั้น <laughs> สุดยอดนอกเจ้านี่ <laughs> เอานะครับก็ เป็นความคืบหน้านะครับที่จะอยากบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับให้กับคุณสรรพฤทธิ์นะครับเนาะ ในไม่ช้าไม่นานนะครับท่านจะได้นะครับ <laughs> ท่านจะได้ใช้แล้วล่ะนะครับโอเคนะครับผม ก็ถือโอกาสส่งข่าวก็แล้วกันนะครับ ก็พอมาถึงตรงนี้นะครับเนาะ พอดีมีโอกาสนะครับอ่าต้อนรับน้องใหม่กันหน่อยนะครับ เอา <laughs> ลูกชายน้อยเตเออ สำหรับคันนี้เป็นอะไรมาดูกันสิ อ๋อ น้าแดงบอกชื่อ เกนเตอร์แมนนะครับเกนเตอร์แมนนะครับรุ่นเขาน้าแดง อ่านผิดไปเมื่อกี้นะครับขออภัยด้วยนะครับเนาะอ่าตอนนี้น่าจะใช่แล้วล่ะอ่าน อ่ะอ่ะโอเคนะครับจริงๆก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ เป็นรถที่สวยนะครับแต่ไม่ค่อยมีในเขตบ้านน้านะนะครับก็เป็นรถที่สวยเท่อีกคันหนึ่ง โอ้ไปขี่จะขั้นดีวะนี่ฮะ สวยอยู่ขี่น่าจะสนุก แต่คงไม่มีใครซ้อนท้าย <laughs> คันนี้ล่างเขาบูชาร์จแบตนะนะครับสากอน มาดูฝั่งนี้มั่งไหมนะครับอ่ะไม่เป็นไรเนาะ มีคำถามอะไรไหมครับ เอฟ ซี <laughs> มีบอก <laughs> เนาะถ้ามีก็เนาะหลายท่านนะครับที่ถามมาก็ บ่นน้าแดงเหมือนกันนะนะครับว่าตอบละเอียดเกินไป <laughs> ตอบละเอียดเกินไปนะครับเหมือนกับผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยอะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกันนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับบางที จิตใจเนาะใจนะครับอยากจะให้ เวลาตอบแล้วเนี่ยนะครับ เอฟ ซี สามารถจะทำด้วยตัวเองได้เลยอย่างเงี้ยนะครับก็เลยกลายเป็นว่า บางครั้งนะครับถามมาน้อยๆนะครับก็เลยกลายเป็นตอบมากๆนั่นเองนะครับโอเคน้าแดง ขออนุญาตนะครับขอตัวนะครับวางมือจากไลฟ์แล้วก็ขออนุญาตไปทำงานนะครับสวัสดีครับ